สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักษ์เลขเด็ดนะคะ ทางช่องทาง สาม บี บี คิกทีวี ซี บี ดอท มี YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ รายการรักษ์เลขเด็ดเนี่ยค่ะก็จะเป็นรายการที่จะมีการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์เลยทีเดียว นอกจากจะมีการพยากรณ์ในดวงชะตาของแต่ละท่านแล้วค่ะ ในรายการเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขของกองสลากกินแบ่งในแต่ละงวดด้วยเช่นกันนะคะตัวเลขที่เราได้มาจะเป็นจากการเก็บสถิติ แล้วก็จะเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขตามหลักของโหราศาสตร์ด้วยเช่นกันนะคะ กดไลค์กดถูกใจให้กับอาจารย์รักษ์สักนิดหนึ่งนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ยดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเรื่องเด่นๆของคุณนะคะ จะเป็นในเรื่องของการงานค่ะ ไม่ว่าจะการงานที่มีความก้าวหน้าก็ดี หรือมีการลงทุนก็ดีนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยจะได้รับการตอบรับอย่างดีเลย แต่สิ่งหนึ่งนะจากไพ่เก้าฐานเจษฎาที่ให้ไว้เนี่ยค่ะ ก็คือว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่มีในเรื่องของโรคประจำตัวนะ ดูแลตัวเองกันสักนิดหนึ่ง เราจะมาต่อกันในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ยังคล่องไม้คล่องมืออยู่นะคะแล้วก็ยังเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ด้วยเช่นกัน เรื่องของโชคลาภพอมีมาให้เห็นค่ะ แต่เป็นลักษณะของโชคลาภจากในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็การได้รับของฝากมากกว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชค ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่มีคู่อยู่แล้ว ตรงเนี้ยต้องระมัดระวังในความคิดเห็นที่มีความแตกต่างกัน ถ้าเกิดไม่ยอมกันมันจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทจนมีปัญหาระหว่างกันได้ด้วยเช่นกันความรักของคนโสดเนี่ยนะคะ มันมีความรักเข้ามานะ และมันเป็นที่ถูกอกถูกใจทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นมันจึงมีโอกาสที่จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในเรื่องของตัวเลขมงคลของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะ แล้วขุมทรัพย์ค่ะจะอยู่ที่ธูปเสี่ยงทายนะคะ หรือเลขบัตรประชาชนของคุณ เลขบัตรประชาชนเนี่ยอาจารย์รักษ์ขอเอ่อบอกนิดนึงนะคะ ให้ดูตัวเลขบัตรที่มันซ้ำๆกันหลายๆตัวนะคะ หยิบตัวนั้นออกมา คัดตัวนั้นออกมาค่ะ นั่นคือขุมทรัพย์ของคุณ การเสริมดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าขอให้เราทำบุญที่เกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ จะเป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ดี หรือการที่จะไปปล่อยปลาหน้าเขียงก็ดี หรือถ้าเกิดอีกอย่างก็คือว่าเวลาเราแต่งกายเนี่ย ขอให้เน้นเป็นสีเขียว สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีแดง เครื่องประดับช่วงนี้นะ หาเครื่องประดับที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม หรือหินอเมทิสต์เนี่ยใส่ติดตัวไว้นะคะ แล้วก็ทับทิมอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะขอโชคลาภนะคะ ก็ขอให้ ไปสักการะขอพรกับหลวงพ่อบ้านแหลมศาลหลักเมืองแล้วก็ไอ้ไข่ ทีนี้เวลาวันไหนที่เราจะเสี่ยงโชค ให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่มีผิวคล้ำนะคะ แล้วก็แผงเนี่ยให้อยู่ใกล้กับท่ารถท่าเรือ หรือวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำคลองในเรื่องของเด่นๆของคุณนะคะนะจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ยังโสดอยู่ คุณจะได้พบคนถูกใจนะคะ หรือถ้าคุณแอบมองใครอยู่แล้วเขาเฉยๆ ช่วงนี้นะตั้งแต่ สิบหก ไปจนถึง สามสิบเอ็ด นะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะมีในเรื่องของการตอบรับคุณด้วยเช่นกันนะคะ เริ่มที่จะมีความสนิทมากขึ้น เริ่มที่จะมีการคุ้นเคยมากขึ้น แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มันจะมีในเรื่องของการพูดคุยกัน มีการขยับขยายในเรื่องของครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องเด่นๆของคุณ สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าการงานเนี่ยเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่มันมาพร้อมกับความเติบโต มันมาพร้อมกับความก้าวหน้า หรือถ้าเกิดตอนนี้ใครจะมีการขยับขยายอะไรในช่วงนี้ก็ตาม บอกเลยค่ะว่าการปรับเปลี่ยนการขยับขยายตรงนี้ มันจะไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม สิ่งต้องระมัดระวังก็คือการลงทุนค่ะ นี้ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ ต้องไปบริหารจัดการ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมชะลอไว้ก่อนเลย การเงินตรงนี้นะ บอกกันสักนิดนึงค่ะว่าสถานการณ์การเงินเนี่ยมันไม่ค่อยจะแน่นอนสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงิน รับปากหรือวาดหวังอะไรกับใครไว้ ให้เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภบอกเลยค่ะว่ามันมีเข้ามาให้เราเห็นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โชคใหญ่นักนะ ก็ต้องเข้าใจไว้สักนิดหนึ่งมาต่อกันด้วยตัวเลขมงคลค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยตัวเลขมงคลของคุณคือเลขแปด เลขสอง แล้วก็เลขห้านะคะ นี่จะเป็นตัวเลขมงคล ขุมทรัพย์จะอยู่ที่อ่างน้ำมนต์ อยู่ที่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์ไหนใช้บ่อย ใช้เป็นประจำ นั่นแหละค่ะ คือขุมทรัพย์ของคุณ การเสริมดวงช่วงนี้นะคะให้หมั่นทำทานกับคนยากไร้ อันนี้มันจะเป็นการเร่งให้มีโชคลาภมากขึ้น การแต่งกายเนี่ยเน้นสีเขียว สีม่วง หรือสีดำนะคะ แล้วก็ในเครื่องประดับสำหรับคนที่ชอบสวมใส่นะ ก็จะเป็นพลอยสีขาว เป็นนิล แล้วก็คริสตัลทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะไปทำการสักการะขอพรนะคะ ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ให้ไปขอพรกับปู่ฤาษีพญานาค หรือแม่นางตะเคียน เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่ดลบันดาลโชคลาภให้กับท่านได้ วันที่เราจะเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงโชคกับผู้หญิงเนี่ยที่มีหน้าตาเนี่ยสวยนะคะ หรือหน้าตาดี แผงควรที่จะอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ศาลนะคะ โดยเฉพาะศาลที่เป็นนางไม้นะคะ หรือนางตะเคียนนั่นเองค่ะ คนที่เกิดวันอังคารถ้ามีการติดต่อประสานงานนะคะ คุณจะเด่นตรงนี้มากๆเลย คือการติดต่อการประสานงานเนี่ยมันมีความราบรื่น มันมีการลื่นไหลอย่างดีเลย โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้จะต้องติดต่อกับคนต่างชาติ จะต้องมีการเดินเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทาง ทางไกลทางต่างประเทศ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ ค่อนข้างที่จะฉลุยสะดวกเลยทีเดียว การงานนี่ต้องระมัดระวังสักนิดค่ะ เพราะว่าเราระมัดระวังการใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้บ้างนะคะใกล้ชิดกันมากสนิทกันมาก ถ้ามีการขัดอกขัดใจกันเนี่ย มันจะเกิดปัญหาระยะยาว แล้วบอกตรงๆเลยนะคะว่าช่วงนี้อาจารย์รักษ์ไม่แนะนำให้มีการปรับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้าย เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเดินเข้าไปมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิดไว้ มันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้นั่นเอง สำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคล่องมือค่ะ มีเงินฟุกๆเข้ามา แล้วในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาอย่างไม่คาดคิดคาดฝันด้วยเช่นกัน เรียกว่าเป็นดวงที่ส้มหล่นในเรื่องของโชคลาภ สำหรับความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วนะระมัดระวังสักนิดหนึ่งค่ะ ความมีเสน่ห์ความที่คุณมีความเอื้ออาทรต่อผู้คนทั่วๆไปเนี่ย มันจะทำให้มีเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันนะคะ แล้วมันจะเกิดเป็นปัญหาเรื้อรังได้ด้วยเช่นกัน เอ่อ ความรักของคนโสดเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะ มันนิ่งค่ะนะ มันนิ่งๆ มันยังไม่มานะคะ ให้เราได้อิ่มอกอิ่มใจละ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารใครโสดอยู่ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆก่อนค่ะ รอสักนิดหนึ่งมาต่อกันที่ในเรื่องของตัวเลขที่เป็นเลขมงคลกัน เลขมงคลจะเป็นเลขสี่ เลขสาม แล้วก็เลขเก้านะคะ อันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะ ขุมทรัพย์เนี่ยจะอยู่ที่ต้นไม้หรือต้นว่านมงคลต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านไหนปลูกต้นไม้ต้นว่านต้นไม้มงคลไว้เขาออกดอกนะคะ ไปรับขวัญเขาสักนิดหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นขุมทรัพย์ของคุณก็คือบ้านเลขที่กับคนท้องสำหรับการเสริมดวงช่วงนี้ค่ะ ให้ซื้อขนมหรือของเล่นให้กับเด็กจะเป็นเด็กข้างบ้านก็ได้นะคะ แล้วสีมงคลช่วงนี้นะก็จะเป็นสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองเข้มนะคะ สีเหลืองอ่อนห้ามใส่นะคะ เครื่องประดับนะคะก็จะเป็นทับทิม เครื่องประดับที่เป็นรูปทรงกลม แล้วก็ทองคำ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่เราจะไปขอโชคลาภขอในด้านของการเงินเนี่ย ขอให้เป็นองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ย่าโม แล้วก็หลวงพ่อปากแดง ทีนี้เวลาเราจะเสี่ยงโชคค่ะ เคล็ดลับเนี่ย ให้เราเสี่ยงโชคกับผู้ชายที่มีรูปร่างท้วมผิวคล้ำนะคะแล้วแผงเนี่ยนะคะให้ซื้อกับแผงที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า หรือบริเวณที่อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าค่ะ ในเรื่องเด่นๆของคุณสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ มันเด่นในเรื่องของโชคลาภ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนโตเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ มันมีความก้าวหน้า ข้อสำคัญคือผู้ใหญ่จะไว้ใจมอบหมายให้เราทำหน้าที่มากขึ้น นะคะ แต่การมอบหมายงานชิ้นเนี่ยนะคะ บอกเลยนะ ถ้าคุณเต็มที่กับมัน มันคืออนาคตของคุณด้วยเช่นกัน เรียกว่าเขาให้เราแสดงฝีไม้ลายมือแหละ แล้วถ้าเกิดเราจะมีการลงทุนต่างๆ ตอนนี้กำลังคิดอยากจะลงทุนเนี่ย ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าขอให้ไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ ลงทุนเล็กๆไปก่อน อย่าลงทุนอะไรที่มันเป็นเรื่องของการโครมคราม มันจะเสียค่ะ การเงินช่วงนี้นะ มันเหมาะกับในเรื่องของหนึ่งการติดต่อขอเครดิตขอสินเชื่อต่างๆ รวมถึงใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้จะต้องมีการเจรจาการต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงที่เราได้เปรียบตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับในเรื่องของความรักค่ะ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรคนที่ยังโสดอยู่ เป็นช่วงที่คุณจะได้พบกับความรักแท้ที่เราจะมาสามารถที่จะมาสร้างฐานะในอนาคตร่วมกัน เรียกว่าดวงของคนที่เกิดวันพุธนะ ช่วงนี้ดีจริงๆค่ะระมัดระวังอย่างเดียวคือในเรื่องของสุขภาพนะคะนะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ในเรื่องของตัวเลขมงคล เลขของคุณเนี่ยจะเป็นเลขศูนย์เลขเจ็ดแล้วก็เลขสามนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขมงคลของคุณนะ คุมทรัพย์ของคุณนะคะ จะอยู่ที่เลขประทัด ทะเบียนรถใครก็แล้วแต่ที่ชอบทำบุญสุนทานนะ ทำบุญเกี่ยวกับการซื้อที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาออกใบอนุโมทนาบัตรมาให้เราเนี่ยนะคะ หรือใบอนุโมทนาบุญมาให้เราเนี่ยนะคะ เอาเลขตรงนั้นไปซื้อด้วย การเสริมดวงช่วงนี้นะคะ ให้เราเนี่ยมีจิตใจที่อ่อนโยนกับคนรอบข้าง มีความเมตตากับคนรอบข้าง รวมถึงสัตว์ยากไร้สัตว์ที่เขาอดอยากด้วยนะคะ ให้ข้าวให้น้ำเขาบ้างในบ้างนะคะแล้วสีมงคลช่วงนี้นะ ใช้สีน้ำเงิน สีครีม แล้วก็สีฟ้า อันนี้พยายามใส่ให้อยู่เป็นประจำ เครื่องประดับนำโชคก็จะเป็นหยกค่ะ ไข่มุกหรือใครที่ชอบสวมใส่หินมงคลก็จะเป็นลาพิสลาซูลีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะที่คุณจะไปขอพรในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะคะ ก็จะมีองค์พระศิวลีนะคะ พระพิฆเนศแล้วก็องค์พระราหุค่ะ ในวันเสี่ยงโชคให้คุณซื้อกับคนขี่จักรยานหรือคนที่นั่งอยู่บนรถนะคะ จะเป็นรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่ให้ซื้อกับเขา แล้วแผงเนี่ยควรที่จะอยู่ใกล้วัดหรือศาลที่มีผู้คนเข้ามาสักการะบูชานะกันอย่างต่อเนื่องนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ให้โชคให้ลาภคุณ พุธกลางคืนเนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเย็นของวันพุธไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพฤหัสนะคะ เรื่องเด่นของเรานะคะ จะเป็นในเรื่องของการงานค่ะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามา อาจจะมีคนมาทาบทาม อาจจะมีคนมานำเสนอ ถ้ามันไม่เกินความสามารถของเรา แล้วอยู่ในความคิดที่ว่าเราทำได้คว้าไว้เลยนะคะ เพราะการเริ่มต้นงานตัวใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีคนมาคอยสนับสนุนช่วยเหลือเราด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการตอบรับการยอมรับจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานได้อย่างดีเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ จะเป็นไปไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ การลงทุนอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังได้ผลกำไรนะคะ ซึ่งในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันจะส่งผลไปในเรื่องของโชคลาภได้เช่นกันนะคะ ที่มันจะตามเข้ามาอย่างที่เราไม่คาดคิดคาดฝันเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของความรักค่ะ ใครก็ตามที่มีคู่อยู่แล้วต้องหนักแน่นกันสักนิดหนึ่งเพราะสิ่งที่คุณได้ยินมาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด หากคุณเอาเป็นเอาตายกับคนของเราไปเชื่อคนข้างนอกมากกว่าคนของเรา มันจะเกิดปัญหากัน จนอาจจะถึงขั้นประชดประชันกันได้เลยนะคะ คนโสดเนี่ยระวังสักนิดหนึ่งนะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเข้ามาก็จริงอะแต่เขาไม่ได้จริงจังกับเรารวมถึงตัวคุณเองด้วย มันก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่เราจะไปทุ่มเทเรื่องของความรักหรือในเรื่องของที่เราจะจริงจังกับใครนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน เรามาต่อกันด้วยตัวเลขค่ะว่าตัวเลขมงคลของคุณช่วงนี้นะคะ จะเป็นเลขหนึ่ง เลขหก แล้วก็เลขสอง คุมทรัพย์นะคะจะอยู่ที่น้ำตาเทียน เลขวันเกิดและอายุเกิดของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้ตรงกับวันเกิดของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเลขวันเกิดก็ดีเลขพศก็ดีเลขอายุก็ดีนั่นคือขุมทรัพย์ของคุณด้วยเช่นกันนะคะ การเสริมดวงช่วงนี้นะให้ใส่บาตรค่ะ แล้วก็น้อมนำบุญนะ อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวเรา ให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ สีม่วง สีม่วงเข้ม สีดำ สีขาว สีเหล่านี้จะเป็นสีมงคลของคุณ คนที่ชอบใส่เครื่องประดับนะคะ ช่วงนี้นะ ก็จะเป็นเครื่องเงินนะคะ หรือเพชร แล้วก็เครื่องประดับที่มีรูปทรงที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมพระราหูองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสามารถที่จะขอพรในเรื่องของโชคลาภได้เช่นกันค่ะ ในเรื่องของเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคเนี่ยช่วงนี้นะ ถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับคนพิการ ถ้าเราจะซื้อให้ซื้อกับแผงที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ หรือใกล้สถานที่ศึกษาจะเป็นโรงเรียนมหาลัยเอ่อที่ติวตรงนี้คือสถานที่ที่นำโชคให้กับคุณ ในเรื่องเด่นของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีในเรื่องของการจะซื้อจะขายก็ดีนะคะ หรือจะมีการปรับปรุงที่ดินต่างๆ การติดต่อขอสินเชื่อนะคะ การเป็นนายหน้าต่างๆ ช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ประเภทว่าคิดจะซื้อจะขายแล้วเราก็ทอดทอดเวลาไว้นะคะ ตอนนี้ลุกขึ้นรีบมาทำรีบมาติดต่อเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดีของคุณสำหรับในเรื่องของการงาน การงานเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการผิดพลาดที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร การได้รับฟังข้อมูลนะคะ หรือความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราให้ข้อมูลผิดๆไป ตรงนี้จะทำให้งานเสียหายเกิดความล่าช้า ต้องระมัดระวังสักนิดนึงละเอียดละออรอบคอบนิดนึงนะ ใครที่ต้องส่งงานให้กับผู้ใหญ่ ตรวจทานดูอีกสักนิดนึงค่ะ การเงินเนี่ยให้ระมัดระวังการใช้จ่ายที่ อาจจะเกินตัว เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราเนี่ยจะเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้จ่ายเกินตัวเนี่ย มันจะเป็นภาระหนี้สินได้ในอนาคตนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่ คนที่เกิดพฤหัสบดีเนี่ย คุณก็ยังมีโชคดีในเรื่องของอะไรรู้ไหม ในเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่พอสมควรเหมือนกัน ในเรื่องของความรักค่ะ มันจะมีเรื่องของการพูดคุย การวางแผนท่องเที่ยวนะคะ แล้วมันไม่ได้ไปกันสองคนสิมันจะต้องมีการท่องเที่ยวร่วมกับหมู่ญาติด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่าบริหารจัดการงบในเรื่องของการท่องเที่ยวกันสักนิดหนึ่ง คนโสดช่วงนี้ดวงความรักดี เพราะจะมีญาติพี่น้องแนะนำคนดีๆที่ถูกอกถูกใจมาให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับในตัวเลขมงคลค่ะ เลขมงคลเนี่ยจะเป็นเลขสี่ เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะคะ นี่เป็นเลขมงคลของคุณนะ คุมทรัพย์ค่ะ จะอยู่กับนักบวชนะคะ หรือคนที่ปฏิบัติ รวมถึงการที่เรามีโอกาสเข้าไปร่วมในพิธีกรรมต่างๆด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ให้เราก็คือ เอ่อ เลขจากเซียมซีค่ะ ช่วงนี้ให้จัดหน้าบ้านให้สะอาดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะเรียกเงินทองให้มาเข้ากระเป๋าเราได้ สำหรับในเรื่องการเสริมดวงค่ะ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เสริมดวงเราได้อย่างดี นอกจากจะเสริมด้านโชคลาภแล้ว ก็ยังเสริมในเรื่องของการงานได้ เสริมในเรื่องของสุขภาพเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ สีมงคลช่วงนี้นะจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีแดงสำหรับเครื่องประดับค่ะ ใช้พลอยสีแดงหรือทับทิมก็ได้นะคะ แล้วก็เครื่องประดับที่ส่องประกายแวววาว เช่นเพชร หลวงพ่อปานนะคะ เทพทันใจนะคะ แล้วก็หลวงพ่อสมหวัง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะขอพรกับพระองค์ท่านในเรื่องของการเงินและโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเวลาเราจะซื้อให้ดูค่ะว่าคนขายคนนั้นสวมเสื้อขาวหรือใส่ชุดขาวไหม นั่นคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณมีโชคลาภ แล้วเวลาเราซื้อนะคะ แผงเนี่ยให้อยู่กับใกล้วัดหรือใกล้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของคุณเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยว การเดินทางการท่องเที่ยว จะบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าสิ่งนี้ดีมากๆเลยคือ ถ้าช่วงนี้คุณมีการทำบุญ สิ่งนี้ค่ะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งผลดีให้ดวงชะตาของคุณนะคะ แล้วถ้าคุณยิ่งเป็นแม่งานชักชวนคนไปทำบุญ มันจะเป็นการเสริมดวงคุณได้มากขึ้นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความก้าวหน้าในหลายๆเรื่อง การงานตอนนี้นะต้องบอกค่ะว่าการงานเนี่ยราบรื่น แล้วเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการงานทำให้เราเนี่ยสามารถมีการพัฒนามีการเติบโตได้ในอนาคต เป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองนั่นเอง การเงินตรงนี้นะคะ มีความคล่องไม้คล่องมือเป็นอย่างดีค่ะ แต่ เมื่อเงินเข้ามาสะพัดเข้ามามากขึ้น มันตามมาด้วยภาระที่เราจะต้องรับผิดชอบมากขึ้น เตือนกันเล็กๆนะคะ สักนิดหนึ่งว่าอย่ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใคร เพราะสิ่งที่ที่คุณช่วยเหลือเขาเนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่ามันเสียเปล่า ดวงคุณเนี่ยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นดวงหนึ่งที่มีโชคลาภอยู่พอสมควรทีเดียวละ เรื่องของความรักค่ะ ควรที่จะหาเวลาพูดคุยกันให้มากนะคะ ในช่วงนี้นะ ใครที่มีปัญหาค้างคากันอยู่ หรือมีอีโก้ที่อยู่ในใจกันอยู่เนี่ย ลดสักนิดหนึ่ง หันมาพูดคุย หันมาปรับความเข้าใจความรักคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ คนโสดเนี่ยบอกนิดนึงค่ะว่าความรักเนี่ยนะคะ ไอ้ที่เราคิดจะจริงจังอ่ะ พอมาคบหากันจริงๆเนี่ย เราอาจจะเห็นข้อพลาด เราเห็นจากการที่มันไม่คลิกกันนะคะ มันก็เลยเป็นแค่ความรักที่ผ่านไปเฉยๆเท่านั้นเอง เลขมงคลของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นเลขห้า เลขเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขหนึ่ง อันนี้จะเป็นเลขมงคลของคุณนะ ขุมทรัพย์เนี่ยค่ะ ขุมทรัพย์จะอยู่ที่อ่างน้ำมนต์ ก็เลขกรมธรรม์นะคะ หรือใครที่มีบัตรทองบัตรประกันสังคมเนี่ยนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ตรงนั้นก็เป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยเช่นกัน สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงตอนนี้นะคะ ให้ไปให้อาหารปลา หรือไปปล่อยปลาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงคุณได้อย่างดีเลย ช่วงนี้นะ แต่งกายเน้นสีชมพู สีน้ำตาล แล้วก็สีฟ้านะคะ ส่วนเครื่องประดับเนี่ย ถ้าทำได้นะคะ อาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นทองคำหรือสีทองก็ได้นะคะ หรือสุภาพสตรีเนี่ยก็อาจจะมีเข็มกลัดเพชรติดเอาไว้ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องประดับที่จะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภให้กับท่านด้วยเช่นกัน พระแม่ธรณี องค์พญาครุฑ แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง สามสิ่งนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เกิดวันศุกร์ที่เราจะไปขอพรในเรื่องของโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เคล็ดลับการเสี่ยงโชคนะคะ ให้เสี่ยงโชคกับคนท้อง แล้วคนท้องนั้นต้องมีที่ใบหน้าที่เอิบอิ่ม มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ แล้วก็แผงเนี่ยให้อยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ หรือในตลาดก็ได้ ดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์นะ โชคลาภเด่นมากๆเลยนะคะ เรียกว่าได้ว้าวกันเลยล่ะ เป็นวันหนึ่งนะคะที่มีดวงเฮงในเรื่องของการงานค่ะ มีความราบรื่น แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดในงานของตัวเองได้อย่างดีเลย รวมถึงถ้าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โครงการงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ก็จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ตอนนี้ที่รอเงินอยู่แล้วเกิดการเงียบหายไป สิ่งที่คุณจะต้องแก้คืออย่าปล่อยอย่าทำนิ่งอย่าทำเฉย คุณจะต้องมีการติดตาม คุณต้องมีการไถ่ถามนะคะ เพราะถ้าคุณปล่อยไว้แบบนี้เรียกว่ามันมีโอกาสที่จะชวดไปอย่างที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็ได้ เรื่องของความรักค่ะ เครียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องระมัดระวังในมือที่สามที่จะเข้ามาเจาะแจ๊ะกับคนของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดปัญหาระหว่างกันได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะ อย่าไปจุกจิก อย่าไปแสดงบทบาทของความหึงหวงอะไรมากนัก พยายามเข้าใกล้เขาใกล้ชิดเขาใส่ใจเขาให้มากกว่าเดิมนะคะ เอาอกเอาใจเขาแต่อย่าเจาะแจ๊ะนะ หลังวันที่ สิบห้า เมษายนไปแล้วนั่นนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายลงนะ คนโสดอย่าทำตัวเจ้าชู้ ถ้าคุณจีบได้ จีบได้ง่ายนะคะ แต่สะบัดหลุดยาก อันนี้ก็จะเป็นปัญหาให้กับตัวคุณเองนั่นแหละ เราจะมาดูกันค่ะว่าในตัวเลขมงคลของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เลขมงคลของคุณนะคะ จะเป็นเลขหก เลขสอง แล้วก็เลขแปด อันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะ คุ้มทรัพย์ของคุณเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะ จะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพนับถือ หรือใครตอนนี้ที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามา เขามีเลขโค้ดที่ เอ่อ ที่ใต้ฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม ตรงนั้นคือขุมทรัพย์ อีกอันหนึ่งก็คือเซียมซีนะคะ เสี่ยงเซียมซีขอในเรื่องของโชคลาภเลย การเสริมดวงช่วงนี้นะคะ จะถูกจริตกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เพราะฉะนั้นให้หมั่นสวดบทพระคาถาเงินล้านค่ะ และสีมงคลของคุณนะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีฟ้าอ่อนค่ะ ส่วนคนที่ชอบสวมใส่เครื่องประดับเนี่ยนะคะ ใช้พลอยเพทาย หรือพลอยที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ นิล แล้วก็เครื่องเงิน โดยเฉพาะเครื่องเงินเนี่ยติดตัวไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินให้กับเราด้วยเช่นกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าตอนนี้ยึดหลวงพ่อฤาษีลิงดำไว้ สักการะบูชาขอพร ขอโชคลาภกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระอุปคุตนะคะ หรือองค์พญานาค อันนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสามารถที่จะขอพรในเรื่องของโชคลาภได้เป็นอย่างดี เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะ เวลาเราจะเสี่ยงโชคนะ ให้เสี่ยงโชคกับคนที่มีรูปร่างผอมสูง หรือให้เสี่ยงโชคกับคนพิการก็ได้ แล้วแผงที่เราจะซื้อเนี่ยค่ะ ให้อยู่ใกล้ท่ารถท่าเรือนะคะ ที่มีการปล่อยปลาหรือให้อาหารปลานะคะ อันนั้นก็คือแผงที่จะนำโชคให้กับคุณ ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าในตัวเลขของทักษะนะคะสำหรับวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ย ตัวเลขที่อาจารย์รักษ์ชอบหรือว่าเป็นตัวเลขในดวงใจเนาะ ก็จะเป็นเลขหกกับเลขเจ็ดนะคะ ส่วนตัวเลขอื่นๆเนี่ยที่ให้ไว้นะคะ ทุกท่านก็ไปจับคู่กันนะคะ ท้ายรายการนะคะ อาจารย์รักษ์ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เนาะ ใครที่มีการเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้า แล้วเรามาพบกันครั้งหน้าค่ะ กับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่องทาง ซี มี ดอท มี สาม บี บี คิกะทีวี รวมถึง YouTube แล้วก็ TikTok อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์รักษ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ